กล่าวสวัสดีเยาวชนคนเล่นเกมทุกคนและทุกท่านด้วยนะคะ คุณอยู่กับหนู หนูเทล
ได้ข่าวว่ากำลังจะ nerf เนี่ย
อะไรนะใครลืมเกิบ
มันเป็นเรื่องที่น่าเสียใจเป็นอย่างมากแต่
อ้าวแต่อะไรมึงจะเว้นวรรคอะไรขนาดนั้นวะน่ะ
อะไรนะใครสมัครเป็นมัคคทายก
เราจะมาเล่นกันก่อนที่จะโดน nerf นะคะ เพราะว่าเทล patch ปัจจุบันนี้เนี่ย บอกเลยคนละ3นัด
คุณผู้ชมไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมเทลถึงเปลี่ยน character เฮ้อลืม character
อะไรนะใครจะยืมบ็อกเซอร์
วันนี้เราจะมาปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายทำลายความชั่ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่โคตรพิมหากาพย์ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายทำลายความชั่ว และสำหรับใคร ต้องการ จะเติมเกม ก็นี่เลยเพจพ่อมด Clever Pay สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย เพราะใช้แค่
โคตรอึดอัด
อะไรนะหมัดความเร็วแสง
และขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าเกมนี้เป็นเกมที่ตามากๆหนูเทลพยายามอย่างสุดความสามารถในการปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายทำลายความ
ล็อกเลยค่ะจะไปไหนสานิด ว่า เลย โอ้โห ไปแล้ว จะไปไหนฮะ
ชั่ว
โอ้ยโอเมนถามจริงอ่ะนี่โดนลิงตบได้ไงอ่ะ
<laughs> พอดีว่าช่วงแรกชอบแลบส์
และตอนนี้สกอร์โดยรวมคือ
โอ้โหธนูเสียบตูด
6-22 สูสีและสูสี
เฮ้ยเดี๋ยวถูอะไรนะ
ฟุตฟิตและฟุตฟิตได้กลิ่นความชั่วร้ายอยู่ภายในพุ่มเฮ้ย
เฮ้ยจะดูผักจูด เจี๊ยกขี้แต่งอยู่เนาะขี้แต่ง
โอ้ยอย่า
ฮ่าโดนลิงตบเป็นลูกเลย
เจี๊ยกสานิดกูโดนโจบสานิด
<laughs> ไม่ไหวไม่ไหวเล่นแบบเนี้ยเล่นโอเมนออฟโดนลิงตบ <laughs>
เจี๊ยก สานิด โอ๊ยบักสานิดหูมึงแต่งจนไม่ได้ยินเสียงกูหรือไงเนี่ย
อุ๊ยตายแล้วเตียวเซียนแพทหน้าเธอก็
เตะหายค่ะไม่คุยด้วย ไม่คุยด้วย
ไม่คุย
จะโดนปรับเหมือนเราแล้วนี่
ก็ขอโทษทีพอดีว่าฉันมีผัวส่วนเธอไม่มีเราไม่เหมือนกัน
อุ๊ย
เจี๊ยกคิดแต่งอยู่เนาะ
นั่น ลิงสุดโหด
เจี๊ยกเดี๋ยว
ที่สานิชชมนักหนานี่นา
แบบนี้มันต้องพิมพ์เป็นไงล่ะโดนลิงกูตบ
สานิด สานิดใจเย็นๆไอ้นิด
ตอนนี้หนูละของเต็มเต็มขอแค่3นัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
เจี๊ยกคิดแต่งคิดแต่งเฮ้ยเฮ้ย
ถ้าหากอยากรู้ว่ามันแรงขนาดไหนก็เจอกันหน่อยไหมล่ะทอน
ลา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 
แรงแบบน่าเกลียด
เอาอีกแล้วใครจะกินต้มเขียดอีกอะ
เอาไป
วัดดี
3นัด
โอ้โหตอนนี้มันเป็น boss map ไปแล้วเว้ย
อะไรนะแก๊บบอด
บอส map
โอ้ยตายแล้วเจ้ามือป๊อกเก้า
ได้โปรดอย่ามาดูถูก
ลาลาลา
โอ้หวัดดี
ออฟของ
ลาลา
พ่อหู
ดิฉันนะซานิด
โอเคแล้วซีดเลยซีดเลย
คนนี้ 3นัดไม่ลงเพราะอันติดมันหนาปาก
ไม่ต้องห่วงเพราะว่าฉันมาแล้วยังไงล่ะฮ่าฮ่ากูไปแล้ว
กูไปด้วยเจี๊ยก
แบบนี้ก็งื้อเลย
เง
สุดท้ายนี้ก็ขอจบแบบสวยๆเต้นในบ่อเขาเลยสุดท้ายก็สามารถชนะได้แบบสวยงาม
นี่คุณเทวนาถครับขอความคิดเห็นเกี่ยวกับแพทหน้าที่เขาจะ nerf คุณหน่อยนะครับขอแบบสั้นๆ
และโตจะมา nerf ฮาทำไมกะฮาก็เป็น carry ตัวเล็กๆที่เดินไปอันนั้นไปนี่จังอีจังนัดบ่ค่อยจะได้อ่ะ
พอก่อนพอก่อนพอก่อนขอสั้นกว่านี้
ถ้าเป็นไปได้ขอภาษากลางได้ไหมครับ
โอเค สั้น
จัน
สั้น สั้น
แล้วคุณมึงจะมา nerf กูเพื่อกูเป็น carry ขาตายที่กว่าจะได้ยิงกว่าจะได้มีของก็ตั้ง late game แล้วโอ้โหเกือบจบเกมแล้วถ้า late ไม่ได้กูก็แพ้ยังจะมา nerf กันอีกเพื่ออะไรนู่นอีไวโออียอนอีเอลสุไม่ nerf ไปแล้วมา nerf เทลยิ่งปกติคนจับก็ยิ่งไม่ค่อยมีอยู่แล้วยิ่งมา nerf อะไรแบบนี้มัน ขอโทษนะคะพอดีว่าอินไปหน่อยเรามาเริ่มต้นกับเกมใหม่ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายทำลายความชั่ว
โอเคเรามาคุยเล่นกันนอกเกมสักแป๊บหนึ่งนะครับผมอยู่กับผมชาคริสนะครับผมรู้สึกว่าการ nerf เทลเนี่ยเป็นอะไรที่ทำค่อนข้างพลาดนะครับเพราะส่วนตัวผมคิดว่าเทลอ่ะมันเป็น carry ที่เล่นง่ายแต่อันดับเดียวกันมันก็ป้องกันตัวได้ต่ำมากๆเข้าใจใช่ไหมถึงมันมีจะ damage ที่แรงหรืออะไรก็ช่างแต่การป้องกันตัวของน้องมันต่ำมากก็คือทุกคนที่เล่น Assassin Fighter หรืออะไรก็รู้ว่ามันลวงง่ายมากลวงง่ายแบบสุดๆยิ่งถ้าเป็น nerf ให้ damage มันอันนี้ลงระยะอันนี้นี่ลงก็โอ้โห นั่นแหละครับคุณผู้ชม
โอ้ย
สวัสดีน้องอลิสสนใจมาเล่นกับ้พี่เทลไหมคะ
อย่าโอ อย่ามายุ่งกับกู
อะไรนะใครจะเอาลาบูบู
เฮ้ทางนี้ไม่สนใจหรอกโมเดลลาบูบูเพราะสนใจแต่อันเบิ่มเบิ่ม
อุ๊ยตายแล้วชอบผู้หญิงเบิ่มเบิ่มพูดจาแบบนี้มันค่อนข้างน่าเกลียด
ลูฟี่เกียร์สี่เต็มห้อง
นี่
ยังลำอยู่ค่ะ
รอเลี้ยวจะลำอะไร
ยังลำตัวแม่ตัวมัมต้องลำต่อไป
นักหนา มันน่า
ลำคาญหนึ่งจึกพอ
เออ
เขาหวดกันมาตั้งนานนางนี่เดินมาจึกเดียวพอ
เดี๋ยวอะไรแข็งปึกแข็งปึกนะ
เฮ้ย
และเกมนี้หนูก็ได้โลมมิ่งเป็นอาลัมอีกแล้วค่ะและเขาเล่นดีมากๆซาบซึ้งสุดๆ
อย่าเข้าอย่าเข้ามา เดี๋ยว
bye bye อีลินคุณลินค่ะอีมันไม่สุภาพ
เดี๋ยวใครกินหมกไก่ใส่ตาภาพ
แหมวันนี้มึงจะมามุกขี้หูตันอย่างเดียวกล่าวหาคนเดียวเลยเด้
เฮ้ยให้กูได้เด่นบ้างสมเกียรติสมศักดิ์ระหว่างชื่อมึงเนี่ยใครชื่อสมเกียรติใครชื่อสมศักดิ์กันแน่เจ้าของช่องมันยังจำไม่ได้เลยวันนี้ขอเด่นบ้างเหรอเพื่อน
ธรรมดาแหละเจ้าของช่องขี้ลืม มีเรื่องเดียวที่ไม่ลืมคือลืมเขาสักทีอ่ะ
โอ้ยน้องแป้งสินะ
แล้วแป้งไหนกูมี3แป้ง
กูว่าไม่แป้งตางูแป้งพับก็แป้งแคร์
ขออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่จ่างู
เย็นเจี๊ยบโอ้ยตายแล้วโอ
โอ้ไฮสวัสดีอ้ลิส
ย ไปเอานาคออย่ามาเอาหน
ไดู้
อะไรนะเดี๋ยวเล็ก
เลย
อเล็ก
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายทำลายความชั่ว
อเล็ก ไปละ เอื้อ อ้าวไม่มาฮะ
โอ้ยคนดูเหวอเลยจังหวะนี้
เอาละครับจังหวะนี้คุณอยู่กับผมสมศักดิ์และอีกคนหนึ่งชื่อสมเกียรติจังหวะนี้บวกกันยุบยับยุบยับในป้อมเป็นจังหวะขึ้นป้อมนะครับผมโอ้มันดูเด็ดเผ็ดมันมาก
สวัสดีครับ โอ้โห ไม่เคยเห็นอะไรดูเด็ดเผ็ดมันขนาดนี้มาก่อนครับไฟกันแทบตายสุดท้ายไม่ได้ป้อมก็เหมือนสู้แทบตายสุดท้ายก็ไม่ได้ใจเขาเว้ยสมหน้า
เห็นพี่ไหวในสายน้ำพี่ไหวในสายน้ำพี่ไหวโอ้โห
และตอนนี้เกมยังเป็นทรงๆอยู่นะคะทรงอะไร
ยา
ส่งได้กลิ่นเขาครัวหัวปอนลมพัด
นั่น กูกับมึงต้องมาพากแทนแล้วมึงรู้ตัวไหม
โอ้ยเจริญเลยชีวิตกูมึงรอดได้ไงวะเนี่ย
ตอง ลองมาแต่ใส
โอ้โหสุดยอดแล้วครับคุณสมเกียรติจังหวะนี้กำลังจะขึ้นป้อมกลางอีกรอบนึง
จากผู้ใดเอาบุญ หรือว่า
โอ้โห
ตั้งหลายผ่านมา 10 นาทีแล้วป้อมกลางยังไม่ได้อีกเหรอ
สิเป็น งาน
โอ้โหสุดยอดมากเลยครับจังหวะนี้จอห์นโอเซนเก็บี 4 โอ้โห
แต่ง ส่งสิม ก้อยสิ้นซอยทุกเหล่าเท้า
เดี๋ยว มึงดูเกมเดียวกับกูจริงปะเนี่ยไอ้นี่ก็ขยันร้องจังเลยเฮ้ย
น้อยยามแล
โทษทีพอดีว่าพี่จอนน่ะตึงจัด
มันคือสิมีแฟน
เฮ้ยต้อง PTC สิวะ
โอ้ยใครไม่ได้ตามแข่ง Valorant นี่งงเป็นไก่ตาแตก
ฉันได้ทางโค สาวหนึ่ง
เอาละครับจังหวะนี้เป็นจังหวะที่เขา
เอ้ยน้ำคาคอน้ำคาคอยังลักคงมาหากำฟ้านักไฟ
ฮะเดี๋ยว น้ำคาคอกูได้ยินอะไรไม่ผิดใช่ไหมคือน้ำมันติดคอใช่ไหมเกิดอะไรขึ้นวะ
พุ่นละเด้อ
ขอโทษทีพอดีว่าน้ำลายมันติดคอนะมันก็เลยพูดออกมาไม่ได้มันติดเสียง
แม่นงานแต่งพุ่นเลยคิดว่างาน
อ้าว ป้อมแตกแล้วเหรอ
นี่พี่ไม่ห้ามผมนี่ผมซัดให้คนร้องเพลงนี่คิ้วแตกไปแล้วนะ
บุญ ใจ เขา
จังหวะนี้เข้าถึงป้อมไหนแล้วครับผมซอยป้อมซอยคนโอ้โหบอกเลยเป็นจังหวะที่สุดยอดมากแรง
เบิ่งคัก ก่อนน้ำมัดใด คือเป็น ผู้สาวเฮา
เฮ้ แรงไปเหอะแรงไปก็เท่านั้นสุดท้ายก็ไม่แรงเท่าประโยคบอกเลิกของเขาเพี้ยนเอ้ย
เขาบ่ได้เสินเฮาเป็นหยังคือนาน
โอ้ ย
มา
เจ็บจี๊ด
โอ้ย
นั่งให้อยู่
ลี่ให้อยู่
โฟกัส
ข้าง
ข้าง
เกม
หลัง
รัก
มาแล้ว
หัว
หัว
ครับจังหวะ
เฮือน
เฮือน
นี้นาคอนกา
งาน
งาน
จะมาลวงเทวแต่เทว
ผู้เฒ่าก็
เท่าก็เอิญ
บอกเอาไป3 นัด
เอิ้นควัน
ควัน
ผู้เฒ่าก็เอิ้นอะฮะ
เปิด
เปิดเพลงเสียงดังจวนจวนเป็นตาบัว
โอ้ยโทษทีครับพอดีสมาธิผมหลอกแหลกจังหวะนี้เทวบอกเดินต่อยิง1ยิง2ยิง3นัดแตกเหมือนเดิมโอ้โห
เป็นหยังเขาคือห้องให้
เป็นหยังเฮาคือโหฮะ มาแล้วครับจังหวะนี้เทวขึ้นมาบอกกูไม่อยู่แล้วกูเป็นตาหน่ายแหง
เทเป็นตา นาย มันบ่
มันบ่มวนแหงได้เวลาที่ไอ้ทุยมันได้เวลาที่ต้องจบบ้านยิงป้อมหนึ่งเหลือไว้นิดนึงการจังหวะบางคนสวยจะไงเดินเข้ามายิงในบ้านโอ้โหเราอย่าปาก
มาคนสัวจังอายมันเหงาเราอย่าปาปิ้งเป็นไง
สุดท้ายแล้วก็สามารถชนะได้แบบมอกับไผ่นะครับคุณผู้ชมรักให้ตายเขาก็ไม่มอกับเราหรอกเพราะเขาเอาแต่เล่าเราเป็นคนดีโอ้ย
มันบอกมองกับไผ น่าแต่ไปลองหาเชิญ เรา มาคนสัวจังอายมันเอา
ว้าย เดี๋ยว หยุด
เรา
หยุด หยุดโอเค stop please อ่ะได้เวลาปิดคลิปแล้วเจ้าของช่อง
ขอโทษทีพอดีว่าอินไปหน่อยได้เวลาที่ต้องปิดคลิปคุยกับคนดูแบบดีๆแล้วโอ้ยร้องเมื่อกี้เหมือนหัวใจจะขาดเลยอะ ฮะ
เหมือนหัวใจเจอขาดร้อนร้อน
โอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ดูกันจนถึงตรงนี้นะครับรักและเป็นห่วงทุกคนมากๆนะครับผม
ตอนเห็นเธอก่อนเขา โอ้ยมันเจ็บ
ดูแลสุขภาพร่างกายให้ไม่เบานะครับผมอย่าให้ไปดิ้นตายแถว
ไม่ เบา อยากดิ้นตาย ไม่คิดว่าคนที่อยู่ใกล้
แบบว่าใกล้ตัวนิดๆนะครับจะร่วม
ตัว จะร่วมมือกันหลอกทำลายและ
คือคุณผู้ชมต้องดูแลสุขภาพร่างกายและจิตใจให้ดีนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วเขาควายมาเสียบหัวโอเคพอเลย
น้อมใจเอาเขา ควาย มาเสียบหั ว